คอยมาทำค่ะยายว่าซั่นจ้าโอ้ดีดีดีเจ้าแนะนำข่อยดีนะบางคนเขาก็บ่บอกเนาะ บ่ได้คุณทองปอนสวัสดีคุณแม่ร่มไทรสวัสดีค่ะคุณทองปอน สวัสดีทุกคนทุกคนค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อยายร่มไทรก็สิไล่ ไปเนาะเขาก็แนะนำมาอยู่ดิ เอ ไอ เขาก็แนะนำมาอยู่ดิกลุ่มที่คุณอาจ ถูกใจนั่นนะแม่นบอก เขาบ่กล้าเข้ากลุ่ม เป็นกำลังใจให้นะคะทุกคนที่เข้ามา คุณจอยลิง บ่แม่นแล้วว่ะ หาวเนี่ยคนหมดแห้งก็มี คนลาลาหลายก็หาวหาหม่องมีแห้งแล้วว่ะ ไปเรื่อยๆค่ะ มาบ้านข่อยในเด้อมื้อเช้าข่อยเก็บบักถั่วงามงามมาไปตำส้ม เดี๋ยวยังกลับมาอยู่ติ ขอบคุณเด้อค่ะที่กลับมา คุณแม่ร่มไทรครับเดี๋ยวตอนเที่ยงเจอ ไล่ตอนเช้าอ่ะ หายไปชั่วโมงหนึ่ง ก็เลยต้องมาเฮ็ด จังสี่เอา เทื่อละชั่วโมงเทื่อละชั่วโมงเพื่อน อันใดคือผิดอันใดคือถูกคุณยายก็เลยบ่ฮู้แนะนำให้เด้อค่ะ คุณยายก่อน สวัสดีนะคะ โอ้โหย่านเขาว่าเขาไปแล้วเป็นจังซั่นจังซี่เนาะ สองเดือนมื้อละสามชั่วโมงนะ ยังบ่ทันจบอยู่บัดนี้แม่ นาทีก็บ่ขึ้นให้ แห้งเนาะค่ะเนาะ ถ้าบ่มีเพื่อนก็หาวนอนยัง สวัสดีนะคะคุณ <laughs> ยายกรตอบกลับคุณย่าเล็กสวัสดีค่ะ คุณแม่ร่มทรายครับ <laughs> พระเอก ขอบคุณนะคุณลูกเอ๋ย มื้ออื่นก็สิไล่เก็บตัวผู้ละชั่วโมงหนึ่ง นางอันไล่อยู่นั่น ว่าถ้าไล่สองชั่วโมงก็เสียดายเปล่า ไล่ชั่วโมงเดียวเพื่อนก็เข้ามาชั่วโมงเดียวก็เอา วันนี้ ห่างเพื่อนเด้วันนี้เพื่อนก็สิหนีนี่จากเนาะ อย่าหนีข่อยเด้อข่อยกำลังปรับตัวอยู่ <laughs> ยี่สิบ ยังหลายก็แค่สามสิบคนแหละค่ะ ก็ได้ยี่สิบ เมลีจ้า พี่มาเขาไล่อีกแล้วค่ะคุณน้อง เพราะเมื่อวานพี่ก็ผิดหวังเนาะ โทรศัพท์ตัวนี้ก็ช้าเหลือเกินค่ะ คุณยายคำเขียว มื้อนี้เอาบักทั่วไปแลกไก่ได้ไก่มา เอาไก่มาใส่อัน จ่อยลิงว่าซั่น เหลืออยู่แค่ชั่วโมงเดียวที่เฮาไล่ จะก็เอาไปใส่อีกชั่วโมงนึงก็เลยโอ้ย สิไล่เทื่อละ ชั่วโมงนี้ดอก เขาไป อ้อ โอ้ย ไปเพื่อนใหม่นำ เออจะได้เพื่อนใหม่มา นำจ้าจ้าคุณยายกร สวัสดีค่ะ โทรศัพท์ก็บืบวาบวาบเดี๋ยวก็ดับเดี๋ยวก็ดังเดี๋ยวก็ สิไลฟ์ตอนนี้เนาะทุกเทื่อก็เคยไลฟ์ตอนบ่าย เพิ่นก็เลยบ่เข้ามาก็เข้าใจเพิ่นอยู่ดอก เป็นยังไงคะคุณสิริรัตน์ มื้อเช้ายายแกงหน่อไม้อุหน่อไม้เลยค่ะ เอ ไอ ให้เฮาเลือกค่ะแม่นบ่ ยายกรมีสิบกว่ากลุ่มเวลาโพสต์ คุณทองปอนเพิ่นขอพักเครื่องสวัสดีจ้าคุณทองปอนคุณอ้อยเพิ่นสวัสดีจ้า ยามนี้เนาะ ประกอบยามนี้เนาะโอ้ยรักและเป็นห่วงนะครับคุณแม่ลมไส้เอ๋ย ก็เลยเฮ็ดจังซี่ล่ะค่ะ บ่เป็นหยังเดี๋ยวสิว่าบ่สม่ำเสมอนะ มีคนแนะนำมา คุณอ้อยบ่ ใช่ไหม ข่อยมาทำค่ะยายว่าซั่นจ้าโอ้ดีดีดีเจ้าแนะนำข่อยดีนะบางคนเขาก็บ่บอกเนาะ สวนครัว เอ ไอ จะได้นำลง นำส่งค่ะแม่นบ่ ยายไปเพิ่มหลายๆกลุ่ม คุณแม่ร่มไทรครับเดี๋ยวตอนเที่ยงเจอ บ่แม่นแล้วว่ะ หาวเนี่ยคนหมดแห้งก็มี คนลาลาหลายก็หาวหาหม่องมีแห้งแล้วว่ะ ไปหาหมออยู่มื้อนั้นก็ หลับกลางอากาศ กลุ่มเขาก็ได้แม่นบ่บ่เป็นหยังติ ย้านเพิ่นเอิ้นเอาเงินแหม <laughs> ย้านเพิ่นว่าเออค่าเข้ากลุ่มบ่ โดดเอาคราวเดียวคือว่าล่ะ โทรศัพท์ ปีกล้วยมาให้แหน่สิเฮ็ดห่อหมกไก่ ห่อใส่อั่น ตอนบ่ายเพิ่นมาแต่ตอนบ่าย บัดนี้เพิ่นก็บ่มาซั้นแหล้วบัดนี้เนาะ บ่มาก็บ่เป็นหยังดอก เอาเนาะค่ะเนาะ ขึ้นหลายๆเทื่อเอา จอบเอาคือจั่งเราจอบหว่านแหนั่นน่ะ แม่นบ่ มาฮอดก็มาเบิ่งโทรศัพท์บ่มีแบตก็ได้มาชาร์จแบต บ่ได้หาหมู่หาพวกเลย เข้าไปหา เพื่อนทุกคนนะครับเพื่อนทุกคนนะครับ คุณแม่คุณแม่อะไร กำลังใจกันยามมาเจอกันจะสิว่าให้ข้อยติ <laughs> กำลังใจ <laughs> รอให้แต่ข้อยคิดได้เถอะ คนที่เธอ คนที่เธอชอบคือหยังนี่ เอาไปไว้เฮ็ดหยัง ยากนำโทรศัพท์เลยบ่ได้เข้าไป คุณครูอุบล เพื่อนในทะในประเทศและต่างแดนต้องใส่ใบบางมารายงานตัวค่ะ ทำไมถึงต้องเป็นเรา มารองรับความเศร้า